ลุงมั่นเป็นชาวบ้านวัย50กว่า ปากกล้า ไม่กลัวผี ไม่เชื่อเวรกรรม เวลาใครพูดเรื่องบาปบุญคุณโทษมักหัวเราะเยาะอาชีพของลุงมั่นคือรับเชือดสัตว์ในหมู่บ้าน เป็ดไก่ หมู เขาทำมาทั้งชีวิตไม่เคยสวดขอขมา จนวันหนึ่ง หลังเชือดหมูตัวใหญ่ เสียงร้องของมันทำเด็กในซอยร้องไห้ แต่ลุงกลับพูดเสียงเรียบว่า เสียงมันก็เหมือนกันทุกตัวแหละ ร้องให้ตายก็หนีไม่พ้นหรอก หลายเดือนต่อมา คืนหนึ่ง เขาฝันเห็นบ่อเลือดกลางบ้าน มีสัตว์ที่เคยฆ่ายืนล้อมรอบมองเขาเงียบๆ เขาตื่นขึ้นมาทั้งตัวเปียกเหงื่อ หายใจหอบ แต่ก็ยังไม่เชื่อว่ามันคือสัญญาณอะไร เช้าวันนั้น ขณะลับมีดเตรียมจะไปเชือดเป็ดอีกหมู่บ้าน หลวงพ่ออิน พระจากวัดใกล้บ้านเดินผ่านมาหน้าบ้านพอดี ลุงมั่นทักหยอกด้วยน้ำเสียงขำๆ หลวงพ่อมาพอดี เมื่อคืนข้าฝันแปลกๆ เห็นเลือดกับพวกไก่เป็ดมันจ้องหน้า ฮ่าฮ่า สงสัยกินก่อนนอนเยอะ หลวงพ่อพูดด้วยสายตานิ่งลึก เสียงที่โยมได้ยิน มันคือเสียงของกรรมที่กำลังจะมาถึง การฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเป็นประจำ กรรมแบบนี้มันสะสมไว้อยู่เงียบๆ แต่เมื่อถึงเวลา มันจะย้อนกลับมาเล่นงานเราผ่านร่างกาย ผ่านลมหายใจ เป็นกรรมที่ทำให้อายุขัยเราสั้นลง เมื่อร่างนี้สลายจากโลกไป หากกรรมยังไม่สิ้น ก็ยังหนีไม่พ้นนรกนะโยม ให้โอกาสตัวเองได้หยุดสักเถอะโยมวันนี้ หันมาสร้างกรรมดีสร้างกุศลให้ตัวเอง ลุงมั่นหัวเราะในลำคอ ถ้าไม่ฆ่าข้าก็กินไม่ได้นะหลวงพ่อ ชีวิตจริงมันไม่ง่ายขนาดนั้น หลวงพ่อพยักหน้าเบาๆ ก่อนเดินจากไปโดยไม่พูดอะไรอีก ลุงมั่นไม่ใส่ใจคำพูดเหล่านั้น ขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้าน มุ่งหน้าไปยังบ้านลูกค้า ขณะขับผ่านสามแยกวัดร้าง จู่ๆ มีเงาดำพุ่งตัดหน้า ลุงเบรกไม่ทัน รถเสียหลัก พุ่งชนรั้วลวดหนามอย่างแรง เมื่อชาวบ้านรีบมาช่วย ต่างพากันตกใจ เพราะบาดแผลบนร่างลุงมั่น ช่างเหมือนกับวิธีที่เขาเคยเชือดสัตว์ไม่มีผิด ร่างกายของเขาราวกับกำลังชดใช้กรรมทีละจุดทีละแผล ลุงมั่นถูกหามส่งโรงพยาบาล และเสียชีวิตในเวลาต่อมา